ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงรอยต่อจากเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวหลายดวงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ดาวพระเกตและดาวพระศุกร์ที่จะทำการโคจรยกย้ายในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ ส่งอิทธิพลหลายอย่างค่ะ จะส่งผลทำให้เกิดความผันผวนในดวงชะตา มีเกณฑ์ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น แน่นอนว่ามันมีเรื่องที่ทั้งทุกข์และสุขปะปนกันอยู่ในนั้นค่ะแต่ทิศทางโดยภาพรวมแล้วจะนำพาตัวคุณให้ไปสู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเป็นความมั่นคงมากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ในช่วงรอยต่อจากเดือนพฤษภาคมเข้าสู่มิถุนายนตรงนี้นะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลหลายๆคนเกิดความกังวลในเรื่องของรายจ่ายค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดรายจ่ายจุกจิกรายจ่ายฉุกเฉินค่ะ รวมไปถึงการงานที่มันค่อนข้างที่จะไม่แน่ไม่นิ่งสักเท่าไหร่ ชาวตุลบาง เอ่อ ชาวตุลบางคนนะคะ หลายๆคนเลยก็ว่าได้ อาจจะมีความเครียดในเรื่องนี้นะคะ สมัยต้องขอกล่าวแบบนี้ค่ะว่า ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลรอคอยโอกาส รอคอยอิทธิพลของดวงดาว หรือรอคอยความหวัง รอคอยการช่วยเหลือของคนอื่นค่ะคุณควรที่จะพึ่งพาตัวเองให้มาก ควรที่จะขยัน แอคทีฟ ควรที่จะ เอ่อ มีความเพียรพยายาม มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวคุณเองนะคะ ในช่วงรอยต่อครั้งนี้ทั้งดาวเล็กดาวใหญ่ได้ทำการโคจรยกย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งอิทธิพลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นได้รับการ support ได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัว จากเครือญาติของตัวเองค่ะ ถ้าชาวตุลเดือดร้อนหรือมีปัญหาคุณหันหลังกลับไปนะ คนในครอบครัวของคุณจะเป็น backup ที่ดีให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องของคุณหรือว่าญาติของคุณนะคะ เขาจะคอยให้คำแนะนำและคอยช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ปัญหาของคุณที่เด่นชัดเลยนะ ในช่วงนี้นะคะ รอยต่อจากเดือนพฤษภาเข้าสู่เดือนมิถุนา นั่นก็คือเรื่องของคนค่ะชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องคน ซึ่งถ้าใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะกังวลใจเกี่ยวกับลูก หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ อาจจะมีเกณฑ์กังวลเกี่ยวกับพนักงาน ลูกน้อง บริวาร หรือมีความกังวลเกี่ยวกับลูกค้านะคะ หรือมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ร่วมหุ้น ร่วมลงทุนกับคุณ คือเรื่องคนเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำ เอ่อ ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นเกิดความกังวลในระยะนี้อย่างที่สมัยบอกไปนะคะ และถ้าชาวตุลท่านใด เป็นพนักงานเป็นลูกจ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศหรือข้าราชการคุณอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นอาจจะมีความหนักใจเกี่ยวกับหัวหน้างานหรืออาจจะมีความหนักใจเกี่ยวกับคนที่มาปฏิสัมพันธ์กับคุณในระยะนี้รวมไปถึงด้านความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะที่มีเกณฑ์จะทะเลาะกันหรือว่าน้อยใจแง่งอนกันกับคนรักคู่รักนะคะคือเรื่องของคนนั้นน่ะจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเกิดความเครียดนั่นเองค่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้มีทางออกค่ะชาวตุลคุณต้องเริ่มจากการสื่อสารที่มันชัดเจนค่ะบางครั้งการที่คุณไม่มั่นใจในตัวบุคคลมันอาจจะมาจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนคุณจะกระจายงานคุณจะสั่งงานคุณอยากจะสั่งสอนลูกคุณอยากจะสื่อสารอะไรกับใครพยายามสื่อสารให้ชัดเจนคำว่าชัดเจนไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปโผงผางไปกระโตกกระตากหรือโวยวายหรือดุดันนะเพียงแต่ให้คุณพูดเพื่อให้เขาเข้าใจให้คุณสามารถสื่อความที่จะตรงกันทำความเข้าใจตรงกันกับคนที่รับสารจากคุณไปได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยลดปัญหาต่างๆนานาและไม่พอเท่านั้นนะคะชาวลัคนาราศีตุลสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะเรื่องของรายจ่ายที่ในระยะเนี้ยคุณเจอกับของเสียของพังเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆไปจนถึงของชิ้นใหญ่ๆนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบางอย่างที่มันชำรุดหรือเสียหายหรือรถยวดยานพาหนะของคุณที่มันชำรุดหรือพังในระยะนี้รวมไปถึงเครื่องจักรที่คุณใช้งานนะคะหรือว่าอุปกรณ์โทรศัพท์อุปกรณ์โน้ตบุ๊ก iPad ต่างๆของคุณมันอาจจะมีเกณฑ์ชำรุดหรือเสียหายหรือข้อมูลบางอย่างรั่วไหลเนี่ยค่ะก็ต้องดูแลให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลมันนำมาซึ่งรายจ่ายจุกจิกที่คุณจำเป็นต้องจ่ายในระยะนี้กระเป๋าค่อนข้างที่จะรั่วเลยนะคะสมัยขอใช้คำนี้เลยนะต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีสำหรับชาวตุลนะคะชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนเก่งค่ะเป็นคนคิดคำนวณเก่งเป็นคนที่วางแผนเก่งคุณมีเกณฑ์วางแผนการเงินได้ดีนะคะคือในระยะเนี้ยใครไม่วางแผนเนี่ยเดือดร้อนแน่นอนในเรื่องของการเงินอาจจะมีเกณฑ์ต้องไปกู้หนี้ยืมสินด้วยอาจจะมีเกณฑ์ต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างด้วยแต่ถ้าท่านใดรู้จักวางแผนรู้จักใช้จ่ายรู้จักเก็บหอมรอมริบไม่สุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปก็ยังพอเอาตัวรอดได้ในเรื่องของการเงินค่ะและชาวตุลนะคะ สิ่งที่เป็นข่าวดีในด้านการเงินการทองของคุณเลยนั่นก็คือใครที่ทำการค้าการขายจะเห็นได้ชัดว่าในระยะนี้การค้าการขายของคุณคล่องตัวดีมากขึ้นนะคะหมุนเวียนเงินได้ดีมากขึ้นมีเงินเข้ามาเยอะช่องทางการทำเงินช่องทางการหารายได้ยังคล่องตัวดีมากเลยทีเดียวนะคะเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังรายจ่ายจุกจิกที่มันจะเข้ามาและอีกประการหนึ่งค่ะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกับบ้านรถยวดยานพาหนะที่ดินที่ทางมันก็จะเริ่มมีเข้ามาในระยะนี้ด้วยนะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับผลประโยชน์จากอิทธิพลของดวงดาวในช่วงรอยต่อจากเดือนพฤษภาคมเข้าสู่เดือนมิถุนายนอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการ ช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของกัลยาณมิตรในเรื่องของคนที่หวังดีคนที่จริงใจกับคุณช่วงนี้จะได้เจอนะคะจะมีคนที่ดีกับคุณเข้ามาคอยเกื้อกูลสนับสนุนคือคุณจะรู้เลยอะช่วงนี้มันจะเป็น ช่วงที่เซนส์หรือลางสังหรณ์ของชาวลัคนาราศีตุลค่อนข้างทำงานได้ดีคุณจะมองออกเลยอะว่าคนนี้เขาจริงใจนะคนนี้เขาหวังดีนะคนนี้เขาไม่ได้คิดร้ายนะคนนี้เขาก็ปกติธรรมดานะอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะพอมองออกนะคะใครที่จะพอช่วยเหลือคุณได้ใครที่หวังดีกับคุณจริงๆคุณก็จะพอมองได้ตัดสินใจได้และคบค้าสมาคมกับเขาได้นะคะในระยะนี้มีเกณฑ์เข้าสังคมบ่อยนะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยและใครได้เดินทางก็พยายามระมัดระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนใจเย็นเวลาขับรถแล้วก็เช็ครถเช็คราให้ดีก่อนใช้นะคะใครเดินทางโดยเรือก็ดูด้วยว่ามีเสื้อชูชีพหรือเปล่านะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลทำได้ที่เป็นการแก้เคล็ดง่ายๆเลยนะคะประการแรกคือการหมั่นทำบุญทำทานค่ะการทำบุญทำทานเนี่ยจะทำที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำกับพระหรือทำที่วัดนะคะบริจาคเงินไปช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆก็ได้ร่วมบริจาคสร้างโรงพยาบาลทำบุญกับเด็กข้างบ้านอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่าตักบาตรในตอนเช้าก็ได้นะก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลในตัวคุณและประการต่อมาอยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนค่ะตรงนี้จะสร้างสติสร้างความรอบคอบสร้างความมีสมาธิให้กับคุณได้ดีมากขึ้นค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ